สวัสดีค่ะ กลุ่ม L นะคะ กลุ่ม L ใน Simple แบ่งเป็น สอง ด้านนะคะ Patient Safety และ Personal Safety นะคะซึ่ง Patient Safety L จะหมายถึง Line Tube and Catheter และ Infusion Pump นะคะ และรวมถึง Laboratory ด้วยค่ะ หมายถึงสายต่างๆที่ถูกใส่ในตัวผู้ป่วย และรวมถึงการวิเคราะห์ผลแลบที่ถูกต้องและแม่นยำนะคะ ส่วนด้าน Personal Safety จะหมายถึง Lane Ambulance and Legal Issue นะคะ คือการใช้รถพยาบาลที่ปลอดภัย และการให้ข้อมูลกับผู้ป่วยและญาติที่ถูกต้อง และการบันทึกเวชระเบียนที่ถูกต้องและเหมาะสมนะคะ ต่อไปนี้เชิญรับฟังรายละเอียดได้เลยค่ะ
Patient Safety Goal L ตัวที่ หนึ่ง Catheter Tubing Connection and Infusion Pump ความหมาย Misconnection การสื่อการเชื่อมต่อสายผิดชนิด เช่น การนำสาย Enteral Feeding เชื่อมกับสายหลอดเลือดดำ Disconnection คือการเลื่อนหลุดของข้อต่อ การเคลื่อนการเลื่อนหลุดของข้อต่อระหว่าง extension กับตัวผู้ป่วย Infusion Pump คืออาเครื่องควบคุมสารน้ำที่มีอุปกรณ์สำหรับปรับตัวอัตราการไหลและควบคุมการหยด เป้าหมาย ลดอุบัติการณ์การเกิดความผิดพลาด การต่อสายชนิดผิด หรือการเลื่อนหลุดของข้อต่อ disconnection รวมถึงความปลอดภัยในการใช้เครื่องช่วยเครื่องช่วยควบคุมการไหลของสารน้ำ กระบวนการข้อที่ หนึ่ง avoiding catheter and tubing misconnection and disconnection หนึ่งจุดหนึ่ง เน้นย้ำผู้ป่วยและญาติ ไม่ให้ถอดอุปกรณ์ด้วยตัวเอง ต้องขอความช่วยเหลือจากแพทย์และพยาบาลเมื่อเกิดปัญหา สอง กำหนด leak label เอ่อกำหนด label high risk ของ catheter สี่ ตรวจสอบข้อต่อตั้งแต่ต้นสายจนถึงปลายสายอย่างสม่ำเสมอ สี่ ใช้กระบวนการ Line Reconciliation ในการส่งต่อผู้ป่วย ห้า ห้ามใช้ syringe หรือ syringe ฉีดยาในการป้อนยาทางปากหรือ feed สายอาหาร หก ประเมินความประเมินและทดสอบความเสี่ยง ที่เกิดที่มีโอกาสเกิดขึ้นใหม่ ข้อที่ สอง avoiding line and tubing disconnection หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงการต่ออุปกรณ์เสริมที่ไม่จำเป็น ลดการปนเปื้อนและการติดเชื้อ สองจุดสอง หากมีความจำเป็นต้องมีการเชื่อมต่อ ควรเลือกอุปกรณ์ที่มี เกลียวเพื่อลดการเลื่อนหลุดของข้อต่อ โดยเฉพาะผู้ป่วยวิกฤต สาม Infusion Pump Safety เลือกใช้ Infusion Pump ที่มีระบบ Free Flow Protection แม้มีการบริหารผ่านเครื่อง Infusion Pump ก็ควรมีการตรวจสอบมาตรฐาน เช่น การ alarm การแจ้งเตือน
ในส่วนของ L ตัวที่สองนะคะ Right and Accurate Laboratory Result ความหมายคือผลการทดสอบทางห้องปฏิบัติการ จากสิ่งส่งตรวจของผู้ป่วยมีความถูกต้อง คือรายงานผลที่ตรงกับสิ่งส่งตรวจของผู้ป่วย และมีความแม่นยำ สามารถสะท้อนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายของเจ้าของสิ่งส่งตรวจได้ ซึ่งเป้าหมายที่ ต้องการคือเพื่อให้ผลการทดสอบทางห้องปฏิบัติการ เป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยและแพทย์ในการวินิจฉัยโรค ให้แนวทางในการรักษา ติดตามผลการรักษา พยากรณ์โรค ป้องกันโรค และประเมินสภาวะสุขภาพ ขั้นตอนในการดำเนินการตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการ มีระบบควบคุมคุณภาพกำกับอยู่ในงานประจำ ความผิดพลาดของผลการตรวจวิเคราะห์ที่เกิดขึ้นในขั้นตอนนี้จึงน้อย แต่ความผิดพลาดของผลการทดสอบส่วนใหญ่ประมาณร้อยละเจ็ดสิบ เกิดขึ้นในขั้นตอนก่อนการตรวจวิเคราะห์ ดังนั้นการได้มาซึ่งสิ่งส่งตรวจจากผู้ป่วย ต้องดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง การระบุตัวผู้ป่วย ถูกต้องถูกคนในขณะทำการเก็บสิ่งส่งตรวจจากผู้ป่วย โดยใช้แนวทาง Patient Identification สอง ในการเก็บสิ่งส่งตรวจที่ถูกต้อง จะต้องมีการเตรียมผู้ป่วยอย่างถูกต้องตามประเภทของการทดสอบ โดยใช้ชนิดและสัดส่วนสารกันเลือดแข็ง หรือสารรักษาสภาพอย่างเหมาะสม กับปริมาณของเลือดที่เจาะเก็บ สิ่งส่งตรวจต้องไม่ปนเปื้อนหรือถูกเจือจางด้วยสารน้ำที่ได้จากทางหลอดเลือดดำ ข้อที่สามนะคะ การติดสลากสิ่งส่งตรวจถูกต้องเหมาะสม ตรงตัวผู้ป่วย หรือติดสลากสิ่งส่งตรวจต่อหน้าผู้ป่วย ติดสลากให้อ่านได้ชัดเจน สี่ การรักษาสภาพสิ่งส่งตรวจให้เหมาะสมก่อนการส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการ โดยคำนึงถึงระยะเวลาและอุณหภูมิในการขนส่งหรือเก็บ และสิ่งรบกวนที่อาจจะมีผลต่อการตรวจวิเคราะห์ เช่น แสงสว่าง ออกซิเจน หรือแบคทีเรียที่ปนเปื้อน ห้า การระบุตัวผู้ป่วยและสิ่งส่งตรวจถูกต้องตรงกันในขณะทำการตรวจวิเคราะห์ และเมื่อมีการรายงานผล มีวิธีการสอบกลับสิ่งส่งตรวจที่แบ่งมาใช้ในการวิเคราะห์ ไปยังสิ่งส่งตรวจที่เก็บจากผู้ป่วยโดยตรง มีการตรวจสอบความถูกต้องตรงกันของผลการทดสอบกับผู้ป่วยเจ้าของสิ่งส่งตรวจ ข้อผิดพลาดที่มักจะเกิดขึ้นนะคะ หนึ่ง การถามนำในการระบุตัวผู้ป่วยขณะเก็บสิ่งส่งตรวจ ข้อที่สอง การเจาะเก็บสิ่งส่งตรวจจากแขนข้างที่ให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำ สาม การติดฉลากภาชนะบรรจุสิ่งส่งตรวจล่วงหน้า หรือติดฉลากพร้อมกันในหลายรายพร้อมกันในเวลาเดียวกัน สี่ การตรวจตะกอนปัสสาวะ มีการเก็บล่วงหน้าเกิน สอง ชั่วโมง
ค่ะ ในส่วนของความปลอดภัยด้าน Personnel Safety ของตัว L นะคะ จะหมายถึง Lane ก็คือ Ambulance และ Legal Issue ค่ะ คือหมายถึงการใช้รถพยาบาล การให้ข้อมูลและการบันทึกที่เหมาะสมนะคะ เรามาดู L ตัวแรกก็คือ Lane หรือ Ambulance นั้นหมายถึงการปฏิบัติการดูแลรักษาผู้ป่วยบนรถพยาบาล ขณะนำส่งผู้ป่วยไปยังสถานพยาบาลนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ การจัดวางหรือตกแต่งอุปกรณ์ภายในรถพยาบาลนะคะ การปรับวางอุปกรณ์ที่ใช้บ่อย เช่น เครื่องวัดสัญญาณชีพ ควรมาติดตั้งที่ฝั่งเก้าอี้ของเจ้าหน้าที่ แล้วก็ตามมาตรฐานความปลอดภัยของเก้าอี้นั่ง และเข็มขัดนิรภัยควรได้มาตรฐานทนแรงในทุกทิศทางได้นะคะ สอง อุปกรณ์เกี่ยวกับผู้ป่วย มาตรฐานของเตียงผู้ป่วย ฐานเตียงและวิธีการติดตั้ง ได้มาตรฐานทนแรงได้ทุกทิศทาง สาม การยึดตรึงอุปกรณ์ การแพทย์บนรถพยาบาล การจัดให้อุปกรณ์ทุกชิ้นที่เคลื่อนที่ได้นั้นให้ติดตั้งลงบนฐานเฉพาะของอุปกรณ์นั้นๆ โดยที่ฐานยึดอุปกรณ์ต้องผ่านการทดสอบ ทนแรงได้ทุกทิศทุกทางค่ะ ต่อไปเป็น L ตัวที่สาม ตัวที่สองนะคะ L ตัวที่สองนี้จะพูดถึง legal issue legal issue นี้คือการให้ข้อมูลด้านสุขภาพแก่ผู้รับบริการ หรือเรียกว่า informed consent นะคะ หมายถึงการที่ผู้ให้บริการแจ้งข้อมูล การให้บริการรักษาพยาบาลด้านสาธารณสุข ทั้งค่าใช้จ่ายในการที่จะต้องดำเนินการให้แก่ผู้รับบริการ ได้รับทราบก่อนดำเนินการให้บริการ ซึ่งจะประกอบไปด้วยการให้ข้อมูลด้านบริการสาธารณสุข อันที่หนึ่งคือข้อมูลที่จะต้องให้แก่ผู้รับบริการ จะประกอบไปด้วยการตรวจวินิจฉัยโรค อาการและผลที่ตามมา แนวทางการรักษาโรค ความเสี่ยงในในการรักษา ทางเลือกของการรักษา ข้อดีข้อเสียนะคะ แล้วก็ความเสี่ยงและทางเลือกให้กับผู้ป่วย สอง ผู้ให้ข้อมูล สาม แนวทางการให้ข้อมูล สี่ คือผู้รับข้อมูล ผู้รับข้อมูลนี้ก็คือผู้ป่วยและญาติ หรือผู้มีอำนาจกระทำอำนาจแทนนะคะ L ตัวที่สาม L ตัวที่ สาม นี้จะพูดถึง medical record และ documentation นะคะ การบันทึกเวชระเบียนนั้นหมายถึงเอกสารที่แพทย์ที่ใช้ที่ใช้ประวัติสุขภาพของผู้ป่วย การดำเนินการตรวจวินิจฉัยและรักษาผู้ป่วยรวมถึงเอกสารอื่น ๆ การบันทึกเวชระเบียนต้องมีความถูกต้องสมบูรณ์ เพื่อการดูแลผู้ป่วยอย่างเหมาะสมเป็นสำคัญ นำไปสู่การลดความเสี่ยงของการฟ้องคดีได้นะคะ แนวทางปฏิบัติที่เกี่ยวกับเวชระเบียน การบันทึกให้ถูกต้องครบถ้วน ทั้งในด้านการแพทย์ การรักษา และการปฏิบัติที่สอดคล้องกับบทบัญญัติของกฎหมาย เช่น ต้องบันทึกเรื่องการแจ้งข้อมูลการรักษาพยาบาล หรือการทำหัตถการแก่ผู้ป่วย สอง การเก็บรักษาเวชระเบียนนะคะ สาม การแก้ไขเวชระเบียนต้องมีแนวทางที่ชัดเจน ปฏิบัติได้และเป็นแนวทางเดียวกัน สี่ การคุ้มครองเวชเวชระเบียน ผู้มีสิทธิ์ขอเวชระเบียนตามมาตรา โดยต้องทำเป็นหนังสือแจ้งวัตถุประสงค์ของการขอ รับทราบเงื่อนไขและการนำสำเนาเอกสารนะคะ อันนี้ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นตัว L ในด้านของ Personnel Safety คือจะเกี่ยวข้องกับ Lane ก็คือ Ambulance กับ Legal Issue นะคะ ขอบคุณค่ะ